สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนตุลาคม 2567 กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่2สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ The Star แล้วก็เป็นไพ่ Mini Oracle นะคะโอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละลัคนาราศี ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ ชาวพิจิกอลิสดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาหรือว่าราศีดูได้หมดเลยค่ะ เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ด้านอื่นๆ การงานการเงินภาพรวมทั่วๆไปเนี่ย ไปดูที่ playlist ได้ เปิดไพ่เวลาเรียบร้อยนะคะ ในเดือนตุลาคม โอเค ขอ 5 ใบแรกให้กับชาวพิจิกนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่6ดาบค่ะ การหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่าง โอเค ไพ่ใบที่2เป็นไพ่1เหรียญ ใบที่3 The Tower นะคะ ใบที่4เป็นไพ่9ถ้วย ใบที่5เป็นไพ่Chariot นะคะ โอเค ขึ้นมา มาดูตั้งแต่ใบแรกกันเลย 6 ดาบเนี่ย คือการหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่างนะ อันนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ หลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ก็ได้ ปัญหาคาราคาซังที่ยื้อกันไว้นานแสนนานนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตเนี่ย ยิ่งมี The Tower นะคะ ขึ้นมาอีก ใครที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ มีการทะเลาะกันทิฐินะคะ การงอนกันก็ได้ ถ้า Tower ขึ้นมา 6 ดาบขึ้นมา เหมือนคุณน่ะ ปล่อยให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหานะคะ นิ่งๆ เย็นๆซะก่อนแล้ว เวลาอารมณ์เย็นขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วคุณมาปรับความเข้าใจ แล้วผ่านพ้นอุปสรรค จับมือกันผ่านพ้นอุปสรรคกันไปได้ 6 ดาบขึ้นมา แต่ถ้าคู่ไหนที่มันเป็นคู่ที่ไม่ใช่กันจริงๆนะ ปัญหายืดเยื้อกันมานานแสนนานนะคะ Tower เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แบบสายฟ้าฟาดแบบที่คุณไม่คิดไม่ฝันขึ้นมาเลยเนี่ย คุณได้หลุดพ้นนะ เพราะว่า 6 ดาบนะ energy ใบแรกสำคัญที่สุดเสมอนะคะ หลุดพ้นออกมาจากคนที่มัน toxic ก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ หรือว่าคู่ที่มันไม่ใช่สำหรับคุณจริงๆ 6 ดาบขึ้นมา Tower ขึ้นมาค่ะ แล้วไพ่ใบที่2 เป็นไพ่1เหรียญ 1เหรียญมีหลายความหมาย ถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้ชาวพิจิกได้หลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์ มีการเซ็นนิติกรรมทางกฎหมาย เซ็นใบหย่าอะไรกันพวกนี้นะ คุณกำลังรอเงินก้อน รอเงินมรดกจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เพราะว่า1เหรียญมันขึ้นมา หรือสำหรับคนโสดนะเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังรอคอยความรักอยู่เนี่ย ลักษณะคนที่เข้ามาเนี่ย1เหรียญขึ้นมา เขาอาจจะมีดวงดีทางด้านการเงิน เป็นได้ถึงเจ้าของธุรกิจ หรือว่ามีทรัพย์สินก็ได้ เพราะว่าไพ่1เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของทรัพย์สินหรือการมีเงินก้อนนะคะ หรือเป็นไพ่9ถ้วยเนี่ย เป็นคนที่เคยแต่งงานผ่านการผิดหวังมาก่อนนะคะ เป็นไพ่ของพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยเพื่อนๆ แล้วยิ่งมีไพ่ Tower ขึ้นมาอีก แล้วไพ่6ดาบเนี่ย คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic ก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของฝันที่เป็นจริงก็ได้นะ ตอนนี้ถ้าชาวพิจิกกำลังคิดฝันถึงเรื่องอะไรอยู่ การงานการเงินหรือว่าความรักนะคะ เป็นไพ่ฝันที่เป็นจริง หรือว่ารักมีสติก็ได้ค่ะ ไพ่ใบที่ 5 ขึ้นมาเป็นไพ่ของ Chariot Chariot เนี่ยสำหรับใครที่มีสเปคเป็นสายฝอนะคะ ชาวต่างชาตินะ จะเป็นแถวเอเชียก็ได้เพื่อนๆ จีนเกาหลีสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ย Chariot ไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลย คือไพ่ของชาวต่างชาติ คนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างถิ่นแดนไกล แล้วมีการได้พบเจอกัน คนคนนี้เป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตก็ได้ชีวิตของเขานะคะ มี Tower ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเคยสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เยาว์วัยสูญเสียญาติพี่น้อง แล้วมีการต่อสู้กับชีวิตมากๆ หรือว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิตก็ได้ค่ะ ต่อสู้ในเรื่องของการงาน เป็นคนทำอะไรแบบสุดน่ะ ไม่ค่อยทำอะไรครึ่งๆกลางๆนะคะ เป็นคนที่มีความแน่วแน่มุ่งมั่น มีความขยันทุ่มเทก็ได้ ไม่ใช่เป็นคนลักษณะแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออะไรพวกนี้นะคะ ทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จ Chariot ลักษณะเด่นของเขาเลยเนี่ย ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรง่ายๆนะ เป็นคนที่แข็งแรงหรือว่าชอบทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอก็ได้ เป็นคนชอบออกกำลังกายก็ได้ค่ะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูดก็ได้ เพราะว่าไพ่ Chariot เนี่ยจริงๆมันคือนักการทูตนะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่อาชีพเขานะคะว่าจะต้องทำนักการทูต แต่ว่าพูดอะไรเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เป็นคนที่พูดแล้วมีหลักมีการอะไรพวกนี้นะ ขออีก5ใบนะคะ ให้กับชาวพิจิกนะ โอเค ใบแรกสองไม้เท้านะคะ ด้านต่างประเทศไม่แปลกใจหรอก เดี๋ยวจะมาบอกนะคะ ไพ่ใบที่2 เป็นไพ่ The Emperor ใบที่3 นะคะ The Hierophant นะ ไพ่พระสังฆราช <laughs> The Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีก็มา แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องเป็นคนที่มาจากต่างทิศต่างที่นะคะ จะเป็นคนไทยก็ได้เอาจริงๆ แต่อาจจะมีวัฒนธรรมความคิดนะคะ ระบบความคิดหรือว่าการเติบโตที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะคะ เวลาที่ดาวมฤตยูเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีไหนก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่คุณจะได้คู่ที่แปลกๆ แปลกในที่นี้หมายถึงว่าต่างเชื้อชาติต่างศาสนามาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ การเติบโตคนละทิศคนละที่กัน แล้วมีการได้พบเจอกัน ยิ่งดวงคนคนไหนนะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวม อลิสไม่รู้หรอกว่าดวงคนไหนเป็นแบบไหนนะ เวลาดาวเกิดตอนเกิดของคุณนะเวลามีดาวมฤตยูนะคะ หรือแม้กระทั่งดาวราหูเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีตอนที่คุณเกิดเนี่ย คุณจะได้คู่ที่มันแปลกๆ ขอยกตัวอย่างคู่ต่างชาติ คู่ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ยิ่งมี9ถ้วยขึ้นมา หรือว่าคู่ที่มีอายุต่างจากคุณแบบมากๆเลยนะส่วนใหญ่เขาจะบอก 15 ปี 20 ปีอะไรพวกนี้ แล้วยิ่ง The Hermit ขึ้นมา Hierophant ขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบนั้นหมดเลย แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยชาวพิจิกคุณมีดาวมฤตยูนะคะมาเล็งลัคนาราศีคุณถึง 7 ปี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะเดี๋ยวนับไปเลยนะคะถึง 7 ปีอะอลิสก็จะจับเนี่ยเกี่ยวกับดวงเนื้อคู่ของคุณนะได้ประมาณเนี้ยนะคะ มันจะขึ้นมาซ้ำๆๆๆนะคะ ชาวพิจิกบางคนจะถามทำไมจับได้มาเป็น The Hermit อีกแล้ว Chariot อีกแล้ว Emperor อีกแล้วอะไรพวกนี้นะคะ โอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรก 2 ไม้เท้าขึ้นมาด้านต่างประเทศเด่น ใครกำลังรอวีซ่าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ รอวีซ่าอยู่โอ้โหเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีการย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ขอนอกเรื่องถ้าไม่ใช่ด้านความรักนะ ถ้าสมมติชาวพิจิกคนไหนนะคะ ที่กำลังรองานที่จะต้องทำงานกับคนต่างชาติอย่างเงี้ยการใช้ภาษาอื่นๆ การไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยสองไม้เท้าขึ้นมายังไงก็ประสบความสำเร็จได้วีซ่านะคะ หรือว่า คนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่กำลังโสดอยู่นะ เขาได้เดินทางข้ามน้ำทะเลมาจากต่างถิ่นแดนไกล แล้วมีการพบเจอกัน อาจจะด้วยสายงานของเขาที่จะต้องย้ายมาทำงานที่ประเทศไทย หรือว่าคุณย้ายไปที่ไหนที่หนึ่งแล้วมีการพบรักกันก็ได้นะคะ หรือเอาจริงๆนะจะมาจากประเทศไทยก็ได้ แต่ว่ามันมีระยะทางเกิดขึ้นเป็นคนไทยก็ได้ค่ะ ที่อาจจะชอบเรื่องภาษานะคะ ชอบเกี่ยวกับต่างชาติ การเขาอาจจะพูดภาษาเก่งก็ได้ หรือว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยเคยไปเรียนเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่ The Hierophant เนี่ยขึ้นมากับไพ่ The Hermit เนี่ยคือคนที่อาจจะเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ เรียนจบจากต่างประเทศมานะคะ มีระยะทางกันเกิดขึ้นว่าง่ายๆนะ แล้วไพ่ใบที่ 2 ขึ้นมาเป็นไพ่ Emperor ขึ้นมา Emperor เนี่ยก็ชาวต่างชาติอีกแล้วเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้นะมีความเป็นผู้นำสูง ภาวะผู้นำสูง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองมากๆนะไม่ค่อยชอบถูกบงการ ไม่ค่อยชอบถูกควบคุมนะคะ ไม่ค่อยชอบให้ใครชี้นิ้วสั่งอะไรแบบนี้ เป็นคนรักศักดิ์ศรีตัวเองมากๆเลยนะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีภาวะผู้นำนะหรือว่าเป็นคนทำงานเก่งก็ได้นะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 3 ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ The Hermit ไพ่ฤาษีขึ้นมา มีความต่างเรื่องอายุ คุณจะมากกว่าน้อยกว่าได้ แต่มันมี gap เรื่องอายุนะคะ หรือว่าคนที่เคยผิดหวังทางด้านความรักมาก็ได้นะ แล้วยิ่งมีไพ่9ถ้วยเนี่ย คือไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้เคยผิดหวังทางด้านความรักมา แล้วไพ่ The Tower ขึ้นมา เราตอนเนี้ยครองตัวเป็นโสด เป็นคนหวงชีวิตโสดก็ได้นะชอบเป็นคนรักสงบรักสันโดษนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเสียงดังๆนะคะ ชอบอยู่กับตัวเองก็ได้ เป็นคนที่หวงความเป็นส่วนตัว หรือว่าตอนนี้ชาวพิจิกบางคนนะ ถ้าคุณเคยผิดหวังกับด้านความรักมาก่อนแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ มีรักทีไรไม่ประสบความสำเร็จทุกทีเลย เพราะว่ามีไพ่เนี่ย The Tower ขึ้นมา คุณได้หลุดพ้นออกมาแล้ว เพราะว่ามีไพ่6ดาบขึ้นมา ตอนนี้คุณอยู่เป็นโสดอยู่นะคะ คุณอาจจะแบบโฟกัสหลักของคุณอะไม่เอาแล้วความรักนะคะ อยู่เป็นโสดสบายๆนะคะ อยู่กับหมา อยู่กับแมว อยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัวก็สบายใจดี เพราะไพ่ The Hierophant เนี่ย คือการรวมกันเป็นครอบครัว การให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว หรือว่ารักครอบครัวก็ได้ ไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ The Hermit ก็ขึ้นมาอีก ไพ่ The Hermit Chariot Emperor นะ เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ หรือว่าคนรักสมถะก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ใจร้อนในด้านความรัก หรือว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องศาสนาก็ได้นะคะ เชื่อในเรื่องบาทหลวงศาสนาอะไรพวกนี้ เชื่อในเรื่องเวรเรื่องกรรมนะคะ The Hermit ขึ้นมาแล้วเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ถ้าสมมติคุณกำลังโสดอยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่มีคนคุยนะ คนคนนี้จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าอัศวินถือดาบขึ้นมา หรือว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์นะ แล้วคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาอย่างไรดี คุณมีการทะเลาะยืดเยื้อกันเป็นเวลานานเนี่ย อัศวินถือดาบขึ้นมา คุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเดือนตุลาคมตัดสินใจอย่างไม่ลังเล 6 ดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย คือคุณได้หลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นะ แต่อันนี้เป็นการอ่านไพ่เท่านั้นนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยว่าคุณจะเอาแบบไหนนะ อลิสขออีก 5 ใบให้กับชาวพิจิกนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่1ดาบค่ะ Victory นะคะ ใบที่2 9ไม้เท้า ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ใบที่4เป็นไพ่ Magician แล้วก็เป็นไพ่ King ถือเหรียญขึ้นมา ลักษณะไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นชาวพิจิกก็รู้เนี่ย ถ้าไม่ชาวพิจิกก็ต้องเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย Victory ชัยชนะ ตอนนี้นะคะ ถ้าชาวพิจิกคุณกำลังสับสนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีการลังเล มีการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่ Victory ขึ้นมานะ ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมา ไพ่6ดาบขึ้นมา ในเดือนตุลาคมหรือในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ คุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่แน่นอนชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดนะสำหรับคนที่โสดอยู่ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นคนต่อสู้กับชีวิตเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่Chariot แล้ว เขาอาจจะเคยผ่านการสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตที่สำคัญมากๆมาก็ได้ Tower ขึ้นมาเป็นไพ่ Victory ชัยชนะขึ้นมา หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใครก็ได้นะ ชอบทำอะไรด้วยตนเองนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่มีความอดทนมากๆก็ได้ พอไพ่1ดาบขึ้นมาแล้วไพ่Chariot ก็ขึ้นมาอีกนะไพ่9ไม้เท้าขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสถานที่ทำงานนะคะ คุณชาวพิจิกหรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามานะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของเขา จะเป็นการย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนสาขาที่ทำงาน เปลี่ยนประเทศ เพราะว่าการทำงาน แล้วมันมีการมาพบมาเจอกันนะคะไพ่เก้าไม้เท้าเด่นมากๆนะคะ เรื่องการเปลี่ยนงาน แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Magician ขึ้นมาอีก Magician เนี่ยนะมันคืออะไรใหม่ๆทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องการงานหรือว่าการเดินทางเป็นไพ่ของนักเดินทางนะคะ คุณชาวพิจิก หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามา มีการเดินทาง มีการหาประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิต มีการทำงานใหม่ การเปลี่ยนประเทศใหม่ ๆ ทุกอย่าง Magician เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือเรื่องใหม่หมดนะคะ แล้วทำให้มีการพบรักกันได้ เด่นมากๆเลย เราไพ่ The World นะคะ ส่วนใหญ่อลิสเนี่ย ถ้าฟังชาวพิจิกฟังอลิสบ่อยๆนะ ชาวพิจิกจะจับได้ The World มากกว่าไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยคือไพ่การแต่งงานนะไพ่ The World เนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ของการแต่งงาน มันคือไพ่ของการอยู่ด้วยกันแล้ว มีความสุขกับชีวิตนะมีความสุขกับชีวิตรักนะคะ เป็นไพ่ของการมีบุตรได้ เป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนแบบตลอดชีวิตนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยสองไม้เท้ามันขึ้นมาอีก ใครกำลังรอย้ายถิ่นฐานตามคู่ครองอยู่อย่างที่บอกเลย รอวีซ่าอยู่ ยังไงคุณก็ได้ คุณกำลังรอคอยบุตรอยู่นะคะเกณฑ์ดีมากๆ ไพ่ The World ขึ้นมา ไม่รู้ชาวพิจิกหลายท่านเคยได้ฟังเขาพูดมาหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่ามันจะมีลัคนาราศีที่แบบว่าส่วนใหญ่อาภัพรักเอาอย่างนี้นะคะ พิจิกก็เป็นหนึ่งในนั้นอลิสเป็นชาวกุมภ์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละ ถ้าสมมติมีงานพิธีใหญ่ๆนะคะ แบบมีคนมาร่วมแสดงความยินดีกัน100คนพันคนอะไรแบบนี้ มันจะไม่ค่อย work นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะ แล้วยิ่งมีดาวมฤตยูเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องทำพิธีเล็กๆนะคะ รู้กันในครอบครัวไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดก็จริงนะ แต่ว่ามันคือไพ่ของพิธีแต่งงานได้นะคะ ที่มีการรวมกันเป็นครอบครัวเล็กๆ หรือว่าเพื่อนฝูงที่สนิท หรือว่ามีแค่บาทหลวงกับพระนะคะ มาทำพิธีทางศาสนาแล้วไพ่ The World เนี่ยก็คล้ายๆอย่างนั้น มันไม่ใช่ไพ่แต่งงานก็จริง แต่อยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะเพื่อนๆชาวพิจิกที่ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เขาบอกเป็นภาพรวมนะคะ ภาพใหญ่ๆเท่านั้นเองนะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา คิงถือเหรียญ โอ้ คิงถือเหรียญเนี่ยได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์นะ แล้วยิ่งคุณได้ไพ่ The World ขึ้นมาอีกนะ คนคนนี้อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมา หรือว่าได้สานต่อกิจการของทางบ้าน เพราะอะไรมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา หรือว่าได้รับกองมรดกจากทางบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าคนคนนี้ได้สูญเสีย ญาติพี่น้องก็ได้นะ พ่อแม่เราได้รับกองมรดก เพราะว่ามันมีไพ่ The Tower เนี่ย การสูญเสียการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เราก็ต้องพึ่งพาตัวเอง เพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่ The Emperor มาเนี่ยนะ อาจจะได้ตำแหน่งสูงๆในบริษัทนะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เป็นถึงกระทั่ง CEO ได้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าตอนนี้เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบนั้น เขาก็จะต้องในอนาคตต่อไปเนี่ยลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาด้วยความรู้ความสามารถของเขานะคะ โอ้โห ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ major ที่แบบมันปังมากเลยนะเพื่อนๆ มีทั้ง Chariot ขึ้นมา Emperor The Hierophant Hermit ขึ้นมาเนี่ย ความสามารถของเขาประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนคนนี้ได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างมากมายเลยนะ ไม่ใช่คนอายุน้อยๆเนี่ยลักษณะที่ขึ้นมานะ แล้วยิ่งมีไพ่ The Hermit กับ Hierophant ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นคนอ่านใจคนเก่งก็ได้ อาจจะเป็นคนเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดจาสักเท่าไหร่ เป็นคนแนว introvert นะคะ อยู่ที่ทำงานอาจจะทำงานเก่งมากๆนะคะ การเจรจาธุรกิจดีมากๆ แต่ว่าโดยชีวิตของเขาทั่วๆไปเนี่ยชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ อาจจะชอบไปเที่ยวก็ได้นะเพราะว่าไพ่สองไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ อลิสขอเปิดไพ่ mini oracle นะคะ ให้กับชาวพิจิก 5 ใบสุดท้าย ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆนะคะ มาคอมเมนต์กันได้ 5 ใบนะคะ ให้กับชาวพิจิกนะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Heart โอ้ เป็นไพ่คล้ายๆ The Lover นะเพื่อนๆ พบเจอหัวใจนะคะ พบเจอเนื้อคู่เนี่ยไพ่ใบนี้ความรักขึ้นมาไพ่ใบที่2The Ring เป็นไพ่ราหู อลิสขอเปิดทั้ง 5 ใบก่อนละกันนะคะ ใบที่ 3 เป็นไพ่ Scale ค่ะ เป็นไพ่ Justice นะคะ เป็นไพ่ Stranger แล้วก็เป็นไพ่ The House โอ้ เป็นความรักล้วนๆเลยเพื่อนๆที่ขึ้นมา โอเค เรามาดูที่ The Ring The Heart อลิสพูดไปแล้ว มันเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ ได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณ The Ring นะคะ The Ring ก็คือราหู ราหูมาจากลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีอลิสมาจากเรือนอะไร อันนี้ Scorpion นะคะเป็นชาวพิจิกนะ แล้วก็ธนูมังกร แล้วก็ราหูเนี่ยเป็นเรือนพันธุเรือนที่ 4 ของคุณ เกี่ยวกับบ้านเรือน เกี่ยวกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพิจิกคุณอาจจะได้พบเจอคู่เนี่ยราหูเนี่ยส่วนใหญ่มันคือมาจากต่างถิ่นแดนไกล คนที่แปลกๆ แปลกๆในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าต่างสีผิวต่างสัญชาติต่างศาสนากันเป็นคนไทยก็ได้นะคะ แต่อาจจะมีความคิดทุกอย่างเนี่ยแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิง The Ring ขึ้นมาไพ่ The Scale Scale เนี่ยมีชาวตุลคล้ายๆไพ่ Justice ในไพ่สำรับยิปซีนะคะเพื่อนๆนะคะ ตีความได้หลายอย่างนะ ถ้าตอนนี้นะคุณกำลัง มีความทุกข์กับความรักความสัมพันธ์กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดีนะเดี๋ยวมีไพ่ The Tower นะขึ้นมานะคะ ในสำรับแรกของยิปซีมีไพ่สเกลอีก คนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำนิติกรรมทางกฎหมายนะเพราะไพ่ใบนี้มันคือการเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างนะคะ การทำนิติกรรมนะเกี่ยวกับกฎหมายกันเกิดขึ้น มีการเลิกลาจบความสัมพันธ์ก็ได้ หรือนะคะ คนที่เข้ามาคนนี้อาจจะเป็นคนจริงจังกับชีวิตก็ได้ค่ะไพ่ขึ้นมาเนี่ยจริงจังเกี่ยวกับการทำงานมากๆ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงอีกแล้วเนี่ย ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะ The Emperor Hierophant นะคะ Justice Hermit แล้วก็ Chariot เนี่ยเป็นคนรักความส่วนตัวมากๆก็ได้ แต่เป็นคนเอาจริงเอาจังกับหน้าที่การงาน หรือว่าคนมาหวังผลประโยชน์จากเขาเยอะ หรือว่าเป็นคนมีเพื่อนน้อยก็ได้ เป็นแนว introvert นะคะไพ่ stranger คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่แบบแปลกหน้าน่ะ ไม่เคยได้พบได้เจอกันนะคะ stranger มาเลยขึ้นมาการได้พบเนื้อคู่ก็ได้ไพ่ The House The House กับ The Ring นะคะ ขึ้นมานะ คุณมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานก็ได้นะคะ ตามคู่ครอง หรือว่าการได้พบบ้านของคุณก็คือพบเนื้อคู่ที่จะอยู่ด้วยกันกับคุณ ไปจนแก่จนเฒ่านะคะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีพิจิก เรื่องที่มันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับคุณเลยทิ้งไว้ตรงหน้าไพ่นะคะ เอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ